สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันครับเจออนครับเจออนเมืองเลยครับงวดที่แล้วรับเต็มๆครับวิ่งเก้าตัวเดียว หาหมื่นมาสั่น บ่ฮู้ว่ามันเป็นเงินเท่าใดเนาะบ่าวหน่องก็บ่ค่อยถนัดเลขวิ่งปานใด บ่ฮู้ว่าวิ่งตัวหนึงมัน เข้าใจจักบาทอันนี้ก็บ่ฮู้กันนะครับเนาะเดี๋ยววันที่ วันที่เจ็ดที่แปดนะครับเนาะมีงานอยู่วัดบ้านขยุง ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ ก็ไปนะครับไปร่วมงานกันบ่าวหน่องสิไปวันที่แปด บ่าวหน่องสิไปวันที่แปดเพราะว่า วันที่แปดอัน เอฟ ซี บ่าวหน่องอยู่โคราช เพิ่นสิมาเฮ็ดโรงทาน จังใดก็ ถ้าผู้ใดว่างถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ไปเด้อครับเด้อเจ็ดแปดครับผมวันที่เจ็ดวันที่แปด จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผมเดี๋ยวไปฮอดบุญบ่แน่ครับบ่าวหน่องอาจจะไป จะไปขอโชคอยู่ วัดมันจะบกเนาะเอ้ยอยู่มันจะบกแล้วก็สิไปเบิ่งตัวเลขอยู่วัดบ้านขะยูงนำ แล้วก็อีกหลายหม่องที่บ่าวหน่องสิไป ออกนอกพื้นที่ไปเบิ่งไปจุดธูปจุดหยังนำนี่ล่ะเพราะว่าหลายคนอยากให้บ่าวหน่องไปจุดธูป ไปจุดธูปเอาโชค เดี๋ยวน้องสิไปครับเพื่อ เพื่อได้ไปเจอ เอฟ ซี หน้าใหม่ๆเพื่อได้ตัวเลขมาบอกสู่ฟังเพื่อได้ฝันมาบอกสู่ฟังนะครับแล้วอ่ะเลขวิ่งเจออนนะครับ ตามตัวเก่าครับวิ่งเก้าตัวเดิมครับ ลองเด้อถ้าผู้ใดมัก นำเพิ่นก็คือก็ซื้อไว้นะครับเนาะวิ่งเก้าตัวเดียวเหมือนเดิมครับห้าหมื่นจัดเน้นๆครับผมเมื่อนี้ถือเหล้า เพิ่นว่าเพิ่นถือเหล้าสี่หกเพิ่นว่า เพิ่นถือเหล้าสี่หก อ่ะ ยังมาเพิ่น มักเหรียญของเพิ่นเนาะครับเนาะอ่ะจังใดก็ลองพิจารณาครับเด้อเลขวิ่งเจออนครับวิ่งเก้าตัวเดียว แล้วก็ เพิ่นตามเลขเก่าเด้อเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดเก้า ลองเบิ่งเพื่อมักไปนำเพิ่นนะครับเนาะพิจารณาเอา มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับลองครับเด้อเดี๋ยว บ่าวหน่องจะไป แต่ว่า เดี๋ยว มี เอฟ ซี เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องไป ขอหลวงปู่ปู่หมุน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ หาเวลาไปเพราะว่า บ่าวหน่องก็ ช่วงนี้งานก็ยุ่งๆเสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยได้อยู่ นะครับเนาะก็เดี๋ยว สิสละเวลา ไปให้เนาะเพิ่นว่า อยากให้บ่าวหน่องไป เว้าฝันอยู่หน้าหน้าหน้ารถปู่เพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหน่องว่าแสดงว่าเพิ่นฝันเห็นรถปู่ได้นี่ จึงอยากให้บ่าวหน่องไปหั่น นะก็คอยติดตามนะครับเนาะหลายคนให้เลขมาแล้วตอนนี้จักสิเว้าทันหรือบ่ทันเด้อ อันเลขหลายแห่งตอนนี้มีแต่เลขตัวงามๆแต่ว่าก็เลขก็บ่ถิ่มตัวเก่าบ่เลขเลขเลขบ่ถิ่มตัวเก่าเลยงวดว่าหั่นคนที่เคยให้งวดวันที่สิบหกเนอะหนึ่งสิงหาสิบหกสิงหาแล้วก็มาหนึ่งกันยาก็ยังตามเลขเก่าๆอยู่เพิ่นว่าจังซี่ยังตามเลขเก่าอยู่เพิ่นย้านมันออกย้อนหลังเพิ่นย้านมันออกย้อนหลังคือเลขเก้าสี่เลขเก้าสี่นั่นออกย้อนหลังมาหลายแห่งแล้วก็เลขศูนย์หกนะแต่ก็บ่แน่ครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะอ่ะนะครับเด้อมาย้ำเลขเจออนอีกรอบนึงครับผมเลขเจออนมึงเลยครับวิ่งเก้าตัวเดียวครับเน้นๆห้าหมื่นเน้นๆเลยว่าซั่นบ่าวน้องบ่าวบ่าวน้องบอกแซวแล้วนะโอ้ยเจกับเจมั่นใจบ่นี่เจคือว่าอัดตัวละแสนไปเลยว่าซั่นโอ้ยเอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นแน่พุ่นนะเอาไว้ถ้าเล่นมือใหม่นำแน่ว่าซั่นแต่ก็บ่แน่แล้วว่าถ้าเพิ่นยังได้โชครายวันบ่แน่ครับรอบวันที่สิบหกนี่อาจสิอัดเป็นตัวละแสนก็ได้บ่าวน้องว่าเจ้ามั่นใจแฮงเนาะเจเนาะบ่ฮู้บ่มั่นใจดอกแต่เรามักแล้วว่าคืองวดบ่หันล่ะเจก็มักมักตัวเดียวซ้ำวิ่งเก้าตัวเดียวมันก็เข้าเพิ่นว่าเพราะว่างวดก่อนหน้าน่ะเพิ่นก็ให้มาวิ่งเก้าคือกันแต่มันบ่เข้ามันมาเข้างวดนี้แต่ว่างวดนี้ก็สิวิ่งอีกแล้วว่าเขาบ่เข้าก็บ่เป็นหยังสิวิ่งอีกคือเก่าแนวคนมันมักแม่นอยู่ครับคือคนมันมักมันก็คือว่าล่ะแม่นบ่แต่ว่าเลขต่องวดงวดบางหันของบ่าวหนองบ่าวหนองให้แปดเจ็ดเก้าเนาะแปดเจ็ดเก้าแล้วมางวดนี้บ่าวหนองให้หกศูนย์เก้าแต่ก็อย่าถิ่มนะครับแปดเจ็ดเก้านี่อย่าถิ่มเด้อแปดเจ็ดเก้านี่อย่าถิ่มเด้อาจสิมาก็ได้เด้แต่ว่าบ่าวหนองเย็บๆไว้แล้วล่ะบ่าวหนองแปะๆไว้แล้วแปดเจ็ดเก้ากับหกศูนย์เก้าบ่าวหนองแยบไว้แล้วเพราะว่าบ่าวหนองซื้อไว้แล้วตอนนี้สองหางก็คือหกศูนย์เก้ากับแปดเจ็ดเก้าตอนนี้บ่าวหนองซื้อไว้แล้วอย่ามันออกมาย้อนหลัง <laughs> คันออกมาย้อนหลังนี่ไงหลังเตือนเลยเด้แม่นบ่คันบ่ซื้อติดไว้นี่อย่าประมาทเลขเก่าเด้ขนาดเลขเก้าสี่ศูนย์หกนั่นแม่นบ่คนให้บักหลายหนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาสิบหกสิงหาคนให้บักหลายหนึ่งเลขเก้าสี่กับศูนย์หกมันยังมาออกย้อนหลังแม่นบ่ล่ะเห็นว่าหลายคนก็ว่าโอ้ยเลขมันบ่ออกดอกบ่ตามดอกแต่ว่าผู้ลางคนซุมื้อนี้ตามครับบ่เป็นเป็นหยังคือบ่าวหนองบอกให้เขาฟังแล้วว่าให้ตามเลขเก่าเจ้าของไว้แน่คันบ่ตามแล้วมันออกมาสิเสียดายบ่าวหนองบอกเพิ่นนะเพิ่นก็เลยตามก็พากันได้โชคกันหลายคนอยู่เดี๋ยวตอนนี้รอรอพี่พี่ใดที่เพิ่นฝันเห็นรถหลวงปู่สวงนั่นที่เพิ่นฝันว่าหลวงปู่สวงเอารถมาให้เพิ่นขี่นั่นหมายเลขทะเบียนรถปู่นั่นศูนย์เก้าเก้าเก้านั่นแล้วก็ เพิ่นได้โชคเพิ่นก็ซื้อศูนย์เก้าเก้าเก้าเพิ่นก็ซื้อศูนย์ ศูนย์เก้าเก้า สามศูนย์เก้า เพิ่นก็ซื้อแล้วเพิ่นก็ซื้อศูนย์หกหก สามศูนย์หก เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ถือเลขสามโต มางวดนี้เดี๋ยวถามเพิ่นอีกก่อนว่า เพิ่นสิไปอันนี้นำบ่เพิ่นสิไปวัดบ้านขะยูงนำบ่ถ้าเพิ่นไปก็ อาจสิได้ไป เอาตัวเลขอยู่หันก็ได้ถ้าเพิ่นบ่ได้ไปก็ อาจสิได้ อิหยังอ่ะอาจสิหาตัวเลขมาให้ จังไดก็คอยติดตามนะครับเนาะหลายคนให้เลขงวดว่าหันให้ถือกันหลายทุกคนรู้ได นะครับเนาะ เลขเมืองเขมรเลขฝั่งลาวเพิ่นให้ไว้เก้าสี่งวดก่อนนั่น งวดมาว่าหันเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นก็ยังถือของเพิ่นอยู่เพิ่นก็ยังนำไปถือของเพิ่นอยู่ ก็คอยติดตามงวดต่อไปนะครับเนาะจากไหนงวดนี้เฮามารับโชคไปด้วยกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเลขวิ่งเจออนนะครับวิ่งเก้าตัวเดียวเน้นๆครับเลขเจาะเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เลขสามตัวเพิ่นมาตัวเดียวคือแปดเจ็ดเก้า ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยวผู้ใดอยากได้หลวงปู่สวง ก็แอดไลน์บ่าวหน่องมา เดี๋ยวบ่าวหน่อง สิส่งให้แล้วก็ อยากได้ก็บูชาคันบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังผู้ใดบูชากับบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ ให้ดิน บรรจบกไปนำ เพื่อไปไหว้บูชา มีพี่คนหนึ่งเพิ่นบอกฟังเพิ่นว่า เพิ่นเอาไปฮอดเพิ่นก็เตรียมกระถางธูปมาเพิ่นก็เอา เศษเศษเศษเอ่อเศษเศษดินนี่ล่ะ โรยหน้ากระถางธูปแล้วก็จุดขอโชคปู่ เพิ่นละโรยเทื่อเดียวแต่ว่าใส่อยู่ตลอดเพิ่นว่า ก็ขออยู่ตลอดก็ได้ทั้ง โชครายวันแล้วก็ งวดงวดของไงเฮานี่ล่ะอ่ะจังได๋ก็ขอทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกสิงหา สิบหกกันยาหกเจ็ดสวัสดีครับ